บทสวดพระเทกรารตะคาถาอติตังนานว่าขมยานะปฏิคังเะขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตามหฮีนันตังปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสเตียอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุภร,รูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนให้ปูกโปรงเถิด อาเชวะจิตะมาตบปังโคชัญญามารณงสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพุง่งนาฮิโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผาดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลา,หาย เอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรัต,ตมันทิตังตังเวพเทการะโตติสันโตจิกเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบจมเรียกบุคคลผู้มีปกติสุขอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเลินด้วยประการชนี้แล กุศลเป็นพระเจเวกขณะป่าถะชราธรรมโมมหีชรางงนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรรมโมมหีภัยา,าทิงเนนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมเหีมรณังอนติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดกจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลม,ม,มหิกรรม,มาทายาโทกรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นดี่พึ่ออาศัยยังกรรมังกริสามีการลยานังวาปาปกังวาต่สาธายาโทภวิซามีเราทำกรรมนัในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอำใหเหียเป็นห้างปัจจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิดบทสวดเทวตาอุยะโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจินิโสกะฮุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเิสัมปทังคุณยาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตวสัพพสัมปติสิทธิยาธานังททันตวสัทธายาสิรังละกันตุสัพพธาภาวนาพิรตาฮุนตุชัต ขัจฉันตัวเทวตาคาถาสัพเพพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจายังพลังรหันตานันจะาเตเชนาลักขั้งพันธามีสัพพโซบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาฮันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามาเซ यातेवता संति विहारवासिनी तूपे करे पोति करे तहिं तहिं ताथमधानीना पवन तूपुषिता सो तिंग करुन्ते तहविहारमंथले तेरा चमचा नवका चपिकाओ सारामिकाथा न पति उपासका म जथेसा निचरा सप्पन पूता सुखिताे पे अंधस संशेध चाता अथवोपाति काम नियानिकं धम्मवरं चाते สัพเพปิทุกัสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัตตาจปุคะลาสังโฆหตุสมโควาอัายาจหิตายาจาอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนผู้เที่งสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต สวดสัพพปฏิาาาทานคาถาขัณฑะมยังปฏิาาาทานคาถาโยภนามาเสปุญญาสิธานิกตตาสัยยานัญญานีกัตากตานิเมเตสัญจัภะคินโหตุสัตตาณันตาปมานาคาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบนัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่หั่งมาตาปิตาทโยทิธามีจาไปปัดมจาปยธทิธาวาอันเยมัชต,ตาเวริโน คือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นอแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาทิฏฐันเตียโลกสมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาปจเจกาจาตุโอการาสังสารันตาภวาภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดเศมีขันห้าและขันหนึ่งและขันเศท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตูเตสยังเยมิจิมังนับประชานันเตเทว,วาเตสังนิเวทยงุง สัตว์เราได้ได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วข้อสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเยนเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้กอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิดมยาทินนาณนะปุญญานางอนุโมทนา เฮตุนาสัพเพสัทธาสัตตาสัทธาหุนตัอเวราสุขาชีวินุเขมระทันจะปปูนตัวเตสะสาสิทธชะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกันกเกษมเถิด ขอความวางันดีของศา์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถินด้วยอนุภาพศิจาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบุตสวดมนต พระสูตรพระปริได้ประคาศา,านเหล่านี้ขอคมสุขสวัสดีจงเกิดมีแข่ข้าพเจ้าใข้ข้าพเจ้าคนจากทุกภัยทั้งพวงก่อนข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอตุเทียทเทวดาทั้งหลายปรดนุโมทนาทานในการสวดสาย,ายมน์และธรรม่านเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดหน่วยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งพระฤิพินาด โดยมูลนิธิสมเด็จพรยาณสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุม,มงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนเพื่ออนุภาพแห่งพระบดริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุกประการเทินสาธุ